สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวทางโหราศาสตร์นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจมากๆเลยสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ คือช่วง 13 กุมภาถึง 13 มีนานะคะ
ครับผมช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญเลย เพราะว่าดาวเกตหรือเลข 9 เนี่ยกำลังจะย้ายราศี
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการย้ายที่น่าจับตามองมากๆ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย
ครับ ดาวเกตจะย้ายจากราศีสิงห์ เข้าสู่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2568
เวลาประมาณ 4 โมงเย็นกว่าๆเนอะ
ใช่ครับ 16.46 นาฬิกา แล้วก็จะอยู่ตรงนั้นไปจนถึง 19 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ6โมงเช้า 45
ก็รวมๆแล้วเกือบ 2 เดือนเลยนะคะ ประมาณ 58 วัน
ครับ 58 วันเต็มๆ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงจากบทความโหราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเลย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่าการที่ดาวเกตย้ายจากภพที่เรียกว่าปัตตนิ คือเรื่องคู่ครอง หุ้นส่วนสัญญาต่างๆ เนี่ย
ครับภพที่ 7
ค่ะ
ไปสู่ภพที่เรียกว่าอเร ซึ่ง หมายถึงอุปสรรค ปัญหา สุขภาพ มันจะส่งผลยังไงบ้าง
เพื่อเป็นแนวทางให้ชาวราศีกุมภาได้เตรียมตัวกันนะคะ
งั้นเรามาเริ่มทำความเข้าใจความหมายของดาวเกตุกันก่อนนิดหนึ่งดีไหมคะ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ได้เลยครับ ดาวเกตุหรือเลข 9 เนี่ย ในทางโหราศาสตร์ไทยเขาหมายถึงหลายอย่างมากครับ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลางสังหรณ์
เรื่องลึกลับ
ใช่ครับ ความลึกลับๆ หรืออะไรที่จับต้องยากมองไม่เห็น แล้วก็ยังโยงไปถึงเรื่องเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆด้วย
อ๋อ มีมุมทันสมัยด้วย
ครับ แล้วก็ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับกระทันหัน เรื่องคาดไม่ถึงแล้วก็การเดินทางไกล
โห ความหมายหลากหลายจริง ๆ นะคะ
งั้นหมายความว่าจากเดิมที่พลังงานดาวเกตุเนี่ยไปส่งผลกับเรื่องความสัมพันธ์ การร่วมมือกับคนอื่นในเรือนปัตตนิ
ครับผม
พอมาอยู่เรือนอริตั้งแต่ 23 พฤษภานี้ก็จะเปลี่ยนโฟกัสมาที่เรื่องอุปสรรคปัญหา หรือสุขภาพของตัวเองมากขึ้น
ถูกต้องครับ คือแกนหลักของพลังงานมันเปลี่ยนไปเลย ก่อนหน้านี้เกตอยู่เรือน 7 ปัตตนิก็เน้นปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น
ค่ะ
แต่พอเข้าเรือน 6 ซึ่งเป็นภพอริในราศีกรกฎ พลังงานมันจะดึงกลับมาสู่เรื่องภายในมากขึ้น การจัดการกับความท้าทาย ปัญหาศัตรูหนี้สิน
อืม
แล้วก็สุขภาพ รวมถึงบริวารสัตว์เลี้ยงด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองมาดูผลกระทบในแต่ละด้านกันเลยดีกว่า เริ่มจากการงานก่อนเลยเป็นไงคะเกตในภพอริเนี่ย
เรื่องงานนะครับ ในช่วง 58 วันนี้ ชาวราศีกุมภ์อาจจะต้องเตรียมรับมือกับอุปสรรคปัญหาจุกจิก ที่อาจจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว คือมันเป็นอิทธิพลของเกตเลย
มาแบบไม่คาดคิด
ใช่ครับ งานที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรืองานบริการ งานดูแลช่วยเหลือต่างๆ อันนี้อาจจะเด่นขึ้นมา
อ๋อ งานที่ต้องแก้ปัญหาให้คนอื่น
ครับ แต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเรื่องความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นปุ๊บปับกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องบริวาร อันนี้ก็เป็นผลจากอริบวกกับเกต
ฟังดูเหมือนจะมีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อกี้บอกว่าเกตเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วย มีมุมดีๆ บ้างไหมคะ
มีครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือถึงแม้เกตจะอยู่ในภพปริที่แปลว่าปัญหา แต่ด้วยความหมายของเกตเองเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งทางแก้ปัญหาที่ไม่คาดคิด
อ๋อ ค่ะ
ครับ อาจจะมาจากการใช้เทคโนโลยีหรือวิธีการใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึง การนำเครื่องมือดิจิทัล หรือนวัตกรรมมาปรับใช้ อาจจะช่วยคลี่คลายอุปสรรคได้ดีมาก
งั้นก็คือมีทั้งความท้าทายแล้วก็มีโอกาสในการแก้ไขอยู่เหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ ภาพรวมการงานเลยออกมาเป็น D50 ไม่ดี 50 ครับ
อืม พอการงานเป็นแบบนี้แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกันอยู่
เกี่ยวข้องเลยครับ ด้านการเงินนี้ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย อาจจะมีรายจ่ายแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ง่าย
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับสุขภาพครับ สุขภาพตัวเองหรือบริวาร สัตว์เลี้ยง หรือเป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาต่างๆ ที่เข้ามานี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ มันอาจจะดูเล็กน้อย แต่รวมๆกันก็เป็นเงินก้อนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเลี่ยงก่อนนี้ใหม่ช่วงนี้สำคัญมาก
ค่ะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องถูกหลอกลวงด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ต้องระวังเลย แล้วก็รายได้ที่เคยมาจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาก็อาจจะไม่แน่นอนเท่าเดิม เพราะเกตย้ายออกจากเรือนปัตตนิแล้ว
สรุปการเงินนี่ แนวโน้มดูจะต้องระวังมากกว่าดีใช่ไหมคะ
ครับ ประเมินไว้ที่ D45 ไม่ดี 55 ครับผม
ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทั่วไปกับเรื่องความรักบ้างดีกว่าค่ะ จะได้รับผลกระทบยังไงจากเกตในภพอริคะ
ความสัมพันธ์โดยรวมนะครับ อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ง่ายขึ้น หรือเกิดความเข้าใจผิดกันเล็กๆ น้อยๆ ได้
อืต้องใจเย็น
ครับ ต้องเน้นความอดทน โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานหรือบริวาร ซึ่งตรงกับความหมายภพอริเลย ต้องระวังคำพูดเป็นพิเศษ
ๆ ค่ะ แล้วความรักล่ะคะ
ความรักนี่สำหรับคนโสดอาจจะมีโอกาสเจอคนใหม่ๆนะครับ
อ้าวเหรอคะ นึกว่าจะแย่ไปซะหมด
ครับ แต่การเจอกันเนี่ยอาจจะมาจากสถานการณ์ที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้ใครบางคน
อ๋อ แบบนั้น
ครับ หรือคนที่เจออาจจะมีพื้นเพที่แตกต่างจากเรามากๆ หรือมีอาชีพแปลกๆ อันนี้เป็นอิทธิพลเกตุเลย แต่ความสัมพันธ์เริ่มต้นอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
ค่ะ แล้วคนมีคู่ล่ะคะ
คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจกันบ่อยขึ้น หรืออาจจะมีปัญหาเก่าๆที่ต้องกลับมาเคลียร์กัน
อืต้องอดทนเลย
ใช่ครับ ต้องการความอดทน ความเข้าใจสูงมาก ถ้าเดิมมีประเด็นเปราะบางอยู่แล้ว อิทธิพลเกตุอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันได้เหมือนกัน
งั้นภาพรวมความสัมพันธ์กับความรักก็ยังต้องประคองกันไปนะคะ
ครับ ประเมินไว้พอๆกันคือ D40 ไม่ D60 ครับ
ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพเลยค่ะ อันนี้ภพอริโดยตรงเลย น่ากลัวไหมคะ
อันนี้ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยครับ สุขภาพ เพราะอริคือเรือนสุขภาพโดยตรง แล้วเกตุเข้ามาก็อาจจะเน้นไปที่ระบบทางเดินอาหารลำไส้
อืม ค่ะ
หรืออาจจะมีอาการป่วยแบบหาสาเหตุยาก ภูมิแพ้กำเริบ หรือการติดเชื้อที่ไม่คาดคิด อาการแปลกๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ฟังดูต้องดูแลตัวเองดีๆเลยนะคะ
ใช่ครับสำคัญมากช่วงนี้ สุขภาพประเมินไว้ที่ D40 ไม่ D60 ครับ
แล้วเรื่องโชคลาภกับการเดินทางล่ะคะ สั้น
โชคลาภไม่เด่นเลยครับช่วงนี้ เลี่ยงการเสี่ยงโชคจะดีกว่า อาจมีโชคเล็กๆ จากการแก้ปัญหาให้คนอื่น หรือจากบริวารสัตว์เลี้ยงบ้าง
ๆ ค่ะ
ส่วนการเดินทางอาจเจออุปสรรคหรือล่าช้าแบบไม่คาดคิด ควรวางแผนดีๆ เผื่อเวลาครับ อันนี้ให้ 50-50
สรุปภาพรวม 58 วันนี้ของชาวกุมก็คือต้องพึ่งตัวเองแก้ปัญหาเยอะหน่อย มีเรื่องเกี่ยวกับบริวารสัตว์เลี้ยงต้องจัดการหนี้สิน
ครับ แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจคือลางสังหรณ์เกี่ยวกับปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยจะแม่นยำเป็นพิเศษ
อ๋อเหรอคะ มีเซนส์เรื่องร้าย
ประมาณนั้นครับ ข้อควรระวังหลักๆ ก็คือ ความเครียดสะสม การตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองโดยเฉพาะการก่อนหนี้หรือให้ใครยืม
ๆ ค่ะ แล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆ
ใช่ครับ ตรวจสอบให้รอบคอบ ที่สำคัญที่สุดคือ สติและความใจเย็นครับ
มีคำแนะนำเรื่องการเสริมดวงหรือปรับพลังงานให้ดีขึ้นบ้างไหมคะ
มีครับสำหรับอัญมณีที่แนะนำก็คือ มรกตช่วยเสริมปัญญาในการแก้ปัญหา และก็เรื่องสุขภาพ ซึ่งธาตุน้ำของราศีกรกฎก็ส่งเสริมกันดี
อืม
หรือจะเป็นไข่มุก ช่วยเรื่องความสงบ ไพลิน เสริมสติ ป้องกันภัย หรือนิลเสริมความเข้มแข็งอดทน
ค่ะ แล้วการทำบุญล่ะคะ
การทำบุญแนะนำให้เน้นไปที่การบริจาคเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยยากไร้ ช่วยเหลือสัตว์ป่วย สัตว์จรจัด
อ๋อ สอดคล้องกับภพอริ
ใช่ครับ หรือการแก้ปัญหาสาธารณะ เช่น ช่วยเรื่องบำบัดน้ำเสีย ทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆ ก็ตรงกับพลังงานช่วงนี้ครับ คือการแก้ปัญหา
สรุปได้ว่า 58 วันนี้สำหรับชาวราศีกุมคือ ช่วงเวลาของการเผชิญหน้าจัดการกับความท้าทายต่างๆนะคะ ทั้งงานเงินสุขภาพ ความสัมพันธ์
ครับ เป็นบททดสอบที่ต้องใช้สติ ปัญญา และความอดทน
แต่ก็มีมุมที่น่าสนใจปิดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คืออยากให้มองว่าแม้ดาวเกตจะเข้าภพอริที่หมายถึงปัญหา แต่อิทธิพลของเกตที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและเรื่องไม่คาดฝันเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเปิดช่องทางไปสู่วิธีแก้ปัญหาแบบใหม่ๆ หรือทางออกที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ ถ้าเราตั้งรับอย่างมีสติ มองหาโอกาสในวิกฤต
อืม เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ คือในปัญหาก็อาจจะมีทางสว่างซ่อนอยู่
ครับผมใช้สัญชาตญาณนำทางดูครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลและแนวทางที่น่าสนใจนะคะ อย่างไรก็ตามการพูดคุยของเราวันนี้ อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทย ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ คุณใช้ข้อมูลนี้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณา แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท
ใช่ค่ะ ตัดสินใจทุกอย่างด้วยวิจารณญาณของตัวเองเป็นสำคัญที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ